สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหากันนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจกันว่าเอิ่มคำพูดหรือว่าเทคนิคทางจิตวิทยาเนี่ย มันจะเอามาใช้โน้มน้าว หรืออาจจะถึงขั้นควบคุมใจคนอื่นได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ซึ่งแนวคิดนี้ก็น่าสนใจมาก เป็นแก่นของหนังสือที่เราจะคุยกันวันนี้เลย
แล้วแหล่งข้อมูลของเราวันนี้ล่ะคะ
อ๋อ เราอ้างอิงจากบทสรุปหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กนะครับ ที่เรียบเรียงโดย Dr. Hiro จากช่อง Lucid Trader คือผู้เขียนเองเนี่ยมีพื้นหลังที่น่าสนใจมากนะครับ เดิมเคยเป็นนักขายที่เอ่อล้มเหลวเลยก็ว่าได้ จนกระทั่งไปศึกษาเรื่องเทคนิคการล้างสมองแบบจริงจัง แล้วก็นำมาปรับใช้ จนกลายไปสุดยอดนักขายไปเลยครับ
โห น่าทึ่งนะคะ พอมีเรื่องราวแบบนี้ยิ่งทำให้น่าสนใจขึ้นไปอีก งั้นภารกิจการคุยของเราวันนี้ก็คือการมาสกัดเอาเทคนิคสำคัญสำคัญจากหนังสือเล่มนี้เนาะ
ครับผม
ไม่ใช่แค่เอ่อเพื่อให้เราสื่อสารโน้มน้าวใจเก่งขึ้น แต่ที่สำคัญมากๆเลยก็คือจะได้เท่าทันแล้วก็ป้องกันตัวเองจากการถูกชักจูงแบบไม่รู้ตัวด้วย
ใช่ครับ โดยเฉพาะเรื่องการจัดการความประทับใจ หรือว่าอิทธิพลที่มันดูแนบเนียนมาก
งั้นเริ่มตรงไหนก่อนดีคะ
ๆ เริ่มที่หัวใจสำคัญข้อแรกเลยไหมครับ หนังสือเขาเน้นมาก ๆ เลยว่า การสื่อสารให้มีอิทธิพลเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องคำพูดสวย ๆ หรือหลักการที่ถูกต้องเสมอไปนะ แต่มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาล้วนๆเลย โดยเฉพาะการสร้างเอ่อความประทับใจที่เหมาะสมตั้งแต่แรกเจอ
อ๋อ อันนี้ก็น่าจะเชื่อมกับที่เขาเรียกว่า impression management การบริหารจัดการความประทับใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่น่าตกใจคือ หนังสือบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผลลัพธ์การสื่อสารเนี่ย มันตัดสินไปแล้วตั้งแต่ก่อนเราจะพูดอะไรออกมาอีก
ครับผม
อ้างอิงจากกฎ เจ็ดสามแปดห้าห้า ของเมราเบียน ที่ว่าความหมายจริง ๆ เนี่ยมาจากคำพูดแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เอง
น้อยมากนะ
ใช่ค่ะ น้ำเสียงอีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็อีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เยอะสุดๆ เลย คือมาจากภาษากายแล้วก็ภาพลักษณ์ภายนอก
ถูกต้องครับ คือมันแปลว่าการแต่งตัวบุคลิก ท่าทางหรือแม้แต่เอ่อบรรยากาศของสถานที่ที่เราเลือกใช้คุยกันเนี่ย มันส่งผลมหาศาลเลย ต่อการเปิดใจของอีกฝ่าย อย่างเช่นไปนัดคุยธุรกิจในเล้าหรูๆเนี่ย มันก็ย่อมสร้างความน่าเชื่อถือทำให้คนคล้อยตามได้ง่ายกว่าในร้านกาแฟธรรมดาธรรมดา
อืม จริงด้วยค่ะ
เพราะว่าสภาพแวดล้อมมันส่งผลต่อการรับรู้เรื่องอำนาจ ความน่าเชื่อถือโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะ
นอกจากภาพลักษณ์แล้ว เรื่องการให้คนอื่นชอบเรา อันนี้ก็ดูเป็นกุญแจสำคัญอีกดอกเลยนะคะ ในหนังสือถึงก็บอกว่าให้ประจบทุกคนที่เจอเลย ฟังดูแรงนิดนึงนะคะ แต่มันคงมีหลักการทางจิตวิทยาอยู่เบื้องหลังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือหลักการมันง่าย ๆ เลย คนเรามีแนวโน้มตามธรรมชาติที่จะเปิดรับแล้วก็คล้อยตามคนที่ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง การชมเนี่ยไม่ว่าจะจริงใจหรือไม่ก็ตาม มันลดกำแพงในใจของอีกฝ่ายลงได้จริง ๆ นะครับ หนังสือก็เลยเสนอแนวคิด fake it until you make it อะครับ คือเริ่มจากการแสร้งชมไปก่อน จนมันกลายเป็นการฝึกให้เรามองเห็นข้อดี แล้วก็ชมคนอื่นได้เป็นธรรมชาติไปเอง
อ๋อ เป็นการฝึกนี่เอง แล้วถ้ามองในมุมของการป้องกันตัวเองล่ะคะ การเข้าใจเรื่องนี้มันช่วยให้เราเท่าทันได้ยังไงบ้าง
อืม การตระหนักรู้เรื่องนี้สำคัญมากครับ มันช่วยให้เราเอ่อตั้งคำถามกับตัวเองได้ เวลาเราได้รับคำชมที่มันดูเหมือนจะเกินจริงไปหน่อย หรือมาจากคนที่เพิ่งรู้จัก ว่า เอ๊ะคำชมนั้นมันมีวัตถุประสงค์อะไรแอบแฝงหรือเปล่ากำลังจะโน้มน้าวเราไหมทำให้เรามีสติขึ้น ไม่คล้อยตามไปง่าย ๆ แค่เพราะรู้สึกดีนะครับ
ค่ะ เข้าใจเลย ทีนี้มาถึงเรื่องการฟังบ้างค่ะ หนังสือบอกว่าคุยเก่งไม่ใช่แค่พูดเก่ง แต่คือการสื่อสารสองทาง แล้วการฟังนี่แหละคือหัวใจสำคัญ
ถูกต้องครับ เทคนิคก็คือการฟังอย่างตั้งใจจริง ๆ เลยนะ เหมือนกับว่าเรื่องที่กำลังฟังอยู่นี่ เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่สุดในโลกเลย แสดงออกผ่านภาษากายด้วย เช่นพยักหน้า สบตา หรือทำสีหน้าคล้อยตามอารมณ์ของผู้พูด
อืม อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การฟังเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นการส่งสัญญาณว่าเราเข้าใจนะ เรารู้สึกร่วมด้วยนะ ซึ่งมันทำให้คนพูดรู้สึกดี รู้สึกมีคุณค่า แล้วก็อยากจะเปิดใจกับเรามากขึ้น
ซึ่งถ้าเราเป็นฝ่ายที่อาจจะกำลังถูกชักจูงอยู่ การสังเกตท่าทีการฟังที่มันดูแบบตั้งใจเกินจริงไปหรือเปล่า อันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนได้เหมือนกันไหมคะ
เป็นไปได้ครับ มันคือการใช้ความรู้เนี่ยเพื่อมองให้ลึกลงไปกว่าพฤติกรรมที่เราเห็น ว่ามันมีแรงจูงใจอะไรอยู่เบื้องหลัง ทั้งในมุมที่เราจะเอาไปใช้เอง หรือจะใช้ป้องกันตัวเองก็ตามครับ
แล้วเทคนิคด้านการพูดล่ะคะ มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษอีกบ้างไหม
มีหลายอย่างเลยครับ อย่างเช่น การใช้คำเชื่อมที่ทำให้เรื่องยากๆ ดูง่ายขึ้น เช่น พูดง่ายๆก็คือ หรือเปรียบเหมือนกับอะไรแบบนี้ เพื่อลดภาระสมองของผู้ฟังไงครับ หรือหลักการ one sentence one message
อ๋อ ประโยคเดียวข้อความเดียว
ใช่ครับหนึ่งประโยค สื่อสารแค่ประเด็นหลักประเด็นเดียวพอ ให้คำพูดเรามันชัดเจนตรงเป้า เหมือนเข็มเล่มเดียวที่แทงทะลุได้ ดีกว่าเข็มเยอะๆ บนแป้นปักดอกไม้อะครับคุณซัง ที่มันกระจายแรงจนแทงไม่เข้าสักจุด
การตั้งคำถามก็เป็นอีกวิธีที่น่าสนใจนะคะ แทนที่จะพูดอยู่ฝ่ายเดียวกันถามว่าคิดว่ายังไงคะ แบบนี้ก็ดึงให้ผู้ฟังมีส่วนร่วมคิดตามไปด้วย
ใช่เลยครับ แล้วก็อีกเทคนิคที่ทรงพลังมาก ๆ คือการสื่อสารกับคุณเสมอ แม้ว่าจะพูดในที่สาธารณะหรือกับคนเยอะๆนะครับ การใช้คำว่าคุณแทนพวกคุณ หรือถ้าเป็นไปได้การเรียกชื่อเลยเนี่ยจะสร้างความรู้สึกเป็นส่วนตัว ดึงความสนใจได้ดีกว่ามาก
อืม จริงค่ะ
เพราะโดยธรรมชาติแล้วคนเราให้ความสำคัญกับเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเองมากที่สุดอยู่แล้วครับ
พอฟังมาทั้งหมดนี่รู้สึกว่าการมีอิทธิพลต่อคนอื่นนี่มันซับซ้อน แล้วก็ใช้จิตวิทยาเยอะกว่าที่คิดจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเหตุผลหรือคำพูดสวยหรูอย่างเดียวเลย
แน่นอนครับ มันคือการผสมผสานกันหมดเลย ทั้งภาษากาย การฟังอย่างใส่ใจ การสร้างความรู้สึกดีๆ เชิงบวก แล้วก็การใช้ภาษาที่มันสื่อสารกับจิตใต้สำนึกโดยตรง ในหนังสือยังมีพูดถึงหลักการอื่น ๆ ที่ใช้กันบ่อย ๆ ด้วยนะครับ เช่น anchoring การสร้างจุดยึดในใจด้วยข้อมูลแรก หรือ scarcity การทำให้รู้สึกว่ามันมีน้อยหายาก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
และ reciprocity หรือหลักการตอบแทนบุญคุณความรู้สึกดีๆ ซึ่งจริง ๆ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเราในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะ
ประเด็นที่หนังสือทิ้งท้ายไว้ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่ว่าจริง ๆ แล้วเราทุกคนเนี่ยต่างกำลังล้างสมองหรือถูกล้างสมองในระดับใดระดับหนึ่งอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม
นั่นแหละครับ คือคำถามสำคัญที่อยากจะฝากไว้ให้ลองคิดต่อกันดู ในทุกๆปฏิสัมพันธ์ที่เรามีเนี่ย เรากำลังใช้เทคนิคเหล่านี้ หรือเรากำลังตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของมันโดยไม่รู้ตัว มากน้อยแค่ไหนกันนะ การตระหนักรู้ถึงพลวัตเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นก้าวแรกเลยนะครับ ของการสื่อสารอย่างเข้าใจและมีสติมากขึ้น ทั้งในฐานะผู้ส่งสารและผู้รับสารครับ